มันประตูมันจะงับมือไหมลูก หืม อะเปิดยังไง ลองเปิดประตูให้แม่ดูสิ เมื่อกี้หนูเปิดยังไงลูก ไม่ให้มันล้ม นี่มีการทดลอง เอ๊ะ มันจะล้มไหมนะ ฉันเปิดแล้วจะล้มไหมนะ นี่ มีเอามือ กันไว้ไม่ล้ม อ่ะ จะโงกหน้าดู นี่ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนี้พัฒนาการเปิดประตูเป็นละ เปิดประตูห้องครัวแม่เป็นละ ระวังมันจะหนีบมือไหมล่ะลูก หนีบมือไหม เอาไม่หนีบเว้ย เอาไม่หนีบเว้ย เดี๋ยวจะหนีบสักได้แล้วแม่ว่านี่ฮะ ฮะ พอยัง ป้าป้ายัง ป้าป้า <laughs> มาม่าล่ะ มามัม มามัมมาลูก มามัม มามัมมายัง มามัมยัง <laughs> จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ อะคุยกับแม่หน่อยสิ โอ้จะคุยแต่กับป๊าป๊าอย่างเดียวเลยอะเปิดประตูอีกแล้ว เปิดเองอะชะโงกดูซิมันมีอะไรโอ้ เออ เอาละอะทีนี้เอาดู ดูคนเอา มันมีอันไหนอีกอะ นั่นนั่น นั่น นั่นดูซิคนอะจะค้นของแล้วตอนเนี้ย ดูซิคนเริ่มจะค้นของแล้วนะ อ่ะ อ่ะ อุ้ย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 จะล้มไหมน่ะจะล้มหรือเปล่าลูก <laughs> เอ้า ไหนลูก โอ้มาหาแม่ก่อนมามามก่อน มามาม มาม มาม <laughs> โอ้ยล้ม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  โอ้ยล้ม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  <laughs> เออ โอเคโอเคโอเคครับโอเคครับมา